สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องราวก่อนจะมาเป็น MY DAY นะคะ MY DAY คือชื่อแฟนคลับของวง Day6 เป็นวงไม่ใช่วงบอยแบนด์ เอ๊ะ ไม่ใช่บอยแบนด์ใช่ไหมคะ เป็นวงที่แบบ ไม่ได้เต้นแต่ร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรี เองเลย เล่นดนตรีเองเองเลยอะอย่างเช่นแบบ เล่นกีตาร์เอง เล่นเบสเอง ตีกลองเอง แล้วก็ มันไม่ใช่เปียโนมันคืออะไรวะซนทิ ไซอะไรสักอย่างโอ๊ยเรียกไม่เป็นมันเรียกยาก เดี๋ยว พิมพ์ให้นะคะ มันคืออะไรที่แบบ มันเหมือนเปียโนไม่ใช่เปียโนค่ะทุกคนคีย์บอร์ดอะไรสักอย่างใช่ เดี๋ยวนะคะก่อนอื่นเราจะแนะนำสมาชิกของ Day6 กันนะคะ Day6 มี 5 คนค่ะ จริงๆก็มี 6 คนนะคะ เพราะเป็น Day6 แต่ตอนนี้มี 5 คนเดียว ก็คือเจ ซองจิน ไบอันไบอันชื่ออะไรนะ <laughs> ยองเคติดเรียกว่าไบอัน ยองเค วอนพิน แล้วก็โดอุน ใช่ รู้จักได้ไงนะคะ ก็ แรกๆเราลองฟังเพลง I Love You หลายคนก็ฟังเพลงนี้เนาะก่อนที่จะมารู้จัก Day6 หรือเปล่า เพราะว่าเป็นเพลงที่เพราะมากวงนี้คือแบบเพลงเพราะทุกเพลงทุกอัลบั้มเลย มันเหมาะกับ คนไทยจริงๆอะคนไทยเขาน่าจะชอบฟังอะไรแนวประมาณนี้เนาะ เพราะมันดีมากๆๆๆๆเพลงดีอะแกแล้วแบบ เพลงเพราะความหมายก็ดี ใช่มันเพราะมาก คือแบบเราฟังแล้วมันกินใจจริงๆอะเราชอบ เป็นเพลง I Love You แล้วก็เลยตามตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่ามี member มีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เรา main วอนพินนางน่ารักมาก <laughs> แล้วก็สามเพลงที่ แนะนำโอ้ยยากอะเต็งดื้อไปหมด งั้นก็ขอหนึ่งซอมบี้ สอง Letting Go สาม You Make Me โอ้ยแต่ You Were Beautiful ก็ดีอะ ทุกคนมันดีมากเลยอะ ทุกคนต้องลองไปฟังนะคะ เป็นวงที่แบบ ปังปุริเยจริงๆ เราชอบ <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ